ครับเป็น เอฟ ซี มาจากชลบุรีนะครับ มาเยี่ยมลุงป้านะครับ มาให้กำลังใจเรายูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็วันนี้มามอบทุนการศึกษาให้กับน้องมาต่อยด้วยนะครับ วันนี้ฮะ วันนี้นะครับ ลุงป้านะครับ ไม่ประสงค์ออกนามให้เรียกลุงกับป้าพอนะครับ นะ ไม่ประสงค์ออกนามจริงๆใช่ไหม <laughs> ให้เรียกลุงกับป้า พอนะฮะ วันนี้มาเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับ
ไม่แน่ไม่แน่อาจผู้โชคดีอาจจะอยู่แถวนี้สอง
นะครับ
ตื่นเต้นคุณแม่พูดอย่างนี้ตื่นเต้น
เนี่ย เนี่ยแกแกแกใช้ช่องอะไรนะช่อง ยูทูบ เคยเคยช่อง ยูทูบ ไหม เคยไหม
เฮ้ยเสมอ
ผมเห็น เอฟ ซี อยู่บางละมุง ที่พัทยาบางละมุง
ตลาดน้ำอ่ะ
ตลาดน้ำสี่ภาคกันเลยไปแล้วต้องไปเข้าซอยแล้วมันเข้าซอยมีหกโล
อยู่แถวตลาดน้ำสี่ภาคเนาะ ทุกคนก็ตื่นเต้นดีใจกันครับอ่ะ โดยเฉพาะมาต่อยวันนี้อ่ะ นะ
ไหนซองมาต่อยไปไหนอ่ะ
ซองมาต่อยอยู่นี่นะเดี๋ยวขอกินกล้วยก่อนนะครับ
โอ้ลายมือสวยมาก
ลายมือสวยมากค่ะ
ลายมือสวยนะครับเนี่ย
ดีใจกับน้องมาต่อยนะคะ เพราะว่า
ลายมือสวยมากนะฮะ
รายได้จาก YouTube ก็น้อยนิดเนาะแล้วก็เงินอันนี้นะคะ จะไปซื้อเครื่องปรินเตอร์ ให้มาต่อย
ครับผม
เพราะว่าโน้ตบุ๊กเราได้แล้วเนาะแต่อุปกรณ์เสริมเรายังไม่มีนะคะ
ชอบลายมือมากเลย
ก็ดีใจครับดีใจครับมาเป็นกำลังใจกับพวกเราเนาะ
ลุงกับป้าคน ดีใจกับน้องมาต่อยด้วยนะครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็
คนไปยานทั้งพูดไปบ้างเนาะนะครับ
ลายแบบนี้มั้ย เนี่ยลายแบบนี้เนี่ย เปล่าเอาใส่ได้ที่ไหนใส่ไม่ได้เลย เอาไป เอาเอาแบบใส่ธรรมดามา
อันนี้มาอุดหนุนร้านป้าคำใสด้วยนะครับ ลุงป้านะครับชลบุรีนะครับ มาวันนี้
ตรงนี้มันมีธรรมดาอยู่เนี่ยล็อกเนี่ยล็อกเนี่ย น่ะล็อกกลางเนี่ยน่ะข้างหน้า เออผ่านมาน่ะ
ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมในช่วงที่ผ่านมาที่ได้เจอกับเรา
ฝากไปเป็นกำลังใจครับที่เพชรสมรทีวีนะครับเพชรสมรทีวีภาษาไทยเด้อนะครับ วันนี้ก็ นัดมาดำเนินการนะทำคอนเทนต์ให้ที่นี่นะฮะ
รอตีที่ติดตีที่เลย
นั่น
กลับไปเนี่ยแล้ววันเนี้ยที่จริงผมหาเขา พอดีเขาไปบนไว้ที่บ้านเดิมไว้ที่อุตรดิตถ์เขาบอกว่าต้องนัดแก้บนกับ ยายอะไรไว้ที่อุตรดิตถ์ก็เลยต้องเปลี่ยนรถเพื่อน ในคนนั้นน่ะ คืออย่าไปคิดว่าบ้านๆเขาก็นั่งคุยผมบอกก็เรียนเราดันให้เต็มที่ เพราะผมผ่านส่งลูกเรียนมาก่อน
สิ่งแรกที่ที่ได้ก็คือต้องเรียน
ใช่ พอพอกลับไปเมื่อสองวันนี้เขาบอกลูกก็ติดในร้อย ติดทุกหน่วยทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจติดหมด
เลือกได้เลยเนาะ เลือกลงได้เลยเลือกเราสี่เหล่าใช่ไหมครับ
แล้ว แล้ว สี่เราติดหมดทุกเราเลยแล้วติดไม่ได้ตาม
สี่เหล่า
นี่ผม
นะ ที่แปดที่เจ็ดอะไรอย่างนี้เลยต้นๆเลย
ขอแต่ ขอขอแต่ลูก
หนูก็มาดูก็
อืม
ขอแต่ลูก
ดีใจนะที่เทอมนี้
เรียนเก่ง
ใช่
ผมก็ดีใจ
เทอมนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเนาะเรียนออนไลน์อย่างเดียว
ไม่ บอกลูกเสมอว่าไม่ต้องคิดว่าพ่อไม่มีเงินส่งอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องคิดเลย
แต่เกรดเฉลี่ยนี่ ได้แบบ
ขอต่อ
สูง คิดว่าสูงมากสามจุดแปดเจ็ดสูงมากหนูก็ไม่คิดว่าลูกจะได้
แล้วแล้ว มันมี
โอ้เราใครไปนอนอยู่นะ
อันนี้อันนี้คือพูดให้ไม่ได้ว่ามาคุยอวดกันนะคือมาคุยว่าบ้านๆผมก็บ้านๆคนเล็ก จบวิศวะตอนนี้ประจำอยู่สำนักงานใหญ่ปตท ที่กรุงเทพวิภาวดี
อืม โอ้โหเขาปตทได้นี่สุดยอดนะครับเนี่ย
ใช่
เนาะ
แล้วแล้วไม่ได้ไปสมัครเลยนะ
เรียกเลย
ไม่ไปทำงานอยู่สามารถแล้วสามารถแล้วก็ไปรับจ็อบกับปตท พอไปทำรายงานหน่อยเขาบอกให้ลาออกเลยเขารับ
อืม
ไม่ต้องสัมภาษณ์สัมภาษณ์
รับเลย
เนี่ยคือการศึกษา แล้วลูกลูกลูกชายคนโตก็บ้านบ้าน เขาบอกจะส่งไปทำไมเราไม่มีเส้นมีสาย ลูกชายผมเปิดมันพอจบมาทำงานพักหนึ่ง มาเปิดสร้างส่วนจำกัดเล็กๆขายรถขายอะไรขายมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ไปตั้งบริษัท
อืม
ทำอสังหาริมทรัพย์ จัดสรรขายแล้วอย่างเรามีปัญญาไหมเนี่ย
โอ้ ครับ
ถ้าเราไม่ได้เรียนเรามีปัญญาใช่ไหม
เออครับใช่
นี่อย่างเนี้ยคือเรื่องเรียนสำคัญเนี่ยผมเห็นด้วยเลย
ครับ
ผมยังเชียร์เพื่อนนะลูกเรียนเก่งบอก ส่งไม่ไหวเพื่อนผมคนนึงบอกส่งไม่ไหวไม่มีตังค์พี่ขายไปเลย แล้วเอาเงินมาส่งลูกเรียน
อืม
เดี๋ยวมันเรียนจบมามันเป็น
นั่งก่อนครับ
มันมันเป็น
มันหาเรา
พ่อพ่อก็อยากให้
นั่งนะครับนั่งก่อนนั่งรอก่อนครับยืนนานไม่ไหวได้คนแก่ครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะพ่อนั่งก่อนค่ะ นั่งก่อนค่ะพ่อ
นั่งก่อนตา
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับผมนะ
มันเป็นพยาบาลเป็นหมอเดี๋ยวมัน
มา ลุงป้านะครับมาจากชลบุรีมอบทุนศึกษากับป้าตอยที่หน้าบ้านเนาะแล้วก็
ได้ จบ
นะไปเยี่ยมลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ ขอบคุณกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์เพชรสมรทีวีเด้อนะครับเขาเบิ้งคลิปไปเพิ่นได้อพี่น้องเด้อนะครับ